พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 26 ถึง 28 บันทึกว่า แต่ท่านทั้งหลายไม่เชื่อ เพราะท่านไม่ได้เป็นแกะของเรา แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นตามเรา เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่แกะนั้น แกะนั้นจะไม่พินาศเลย และจะไม่มีผู้ใดแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือของเราได้ ข้อคิดจากพระวจนะ แกะของพระเจ้า 1. ต้องมีความเชื่อในพระองค์ 2. ต้องฟังเสียงของพระองค์ 3. ต้องรู้จักพระเจ้าและติดตามพระองค์ 4. แกะของพระเจ้าจะรับชีวิตนิรันดร์ 5. แกะของพระเจ้าจะไม่พินาศเลย 6. จะไม่มีใครชิงแกะไปจากพระหัตถ์ของพระเจ้าได้เลย ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ